สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาเพิ่มประกายระยิบระยับให้กับอายไลเนอร์ที่เรากรีดทุกวันเผื่อบางคนอาจจะว่าอายไลเนอร์สีดำจำเจมาลองวิธีนี้ดูกันบ้างนะคะ
ברחתי למקום אחר,
เริ่มต้นด้วย การกรีดอายไลเนอร์ในแบบของเราใครจะกรีดตาตกตาเฉี่ยวตาแมวตาอะไรก็สุดแล้วแต่เลยค่ะ
הכי רחוק שרק הצלחתי האורות דולקים אפור ועננים, אני שמחה וטוב לי, אבל כל כך קר לי בפריז. מסתובבת סחור וסחור בסמטאות קסומות מכושפות.
ค่ะและเมื่อเรากรีดอายไลเนอร์ตามปกติของเราเสร็จ สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกสองอย่างคืออายไลเนอร์แบบดินสอ โน้ตใช้ L'Oreal Super Liner ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือกากเพชร กากเพชรนี่ขอแนะนำเป็นแบบละเอียดนะคะ ถ้าเป็นแบบเกล็ดเกล็ดใหญ่ มันจะไม่ติดตาค่ะ และอาจจะเข้าตาได้ กากเพชรโน้ตเลือกใช้ของ Skin Food ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นใช้อายไลเนอร์แบบดินสอกรีดทับบริเวณช่วงที่เราลง liquid liner ไปเมื่อกี้ค่ะ ตัวอายไลเนอร์แบบดินสอจะมีความหนืดอยู่กรุบกริบ เราใช้ประโยชน์จากข้อนี้เป็นตัวยึดกากเพชรค่ะ จากนั้นก็แค่ใช้แปรงแต้มกากเพชรที่เตรียมไว้ และทาลงบนเส้นอายไลเนอร์เลยค่ะ กากเพชรก็จะติดอายไลเนอร์ของเรา ทำให้เส้นอายไลเนอร์ของเราดูมีประกายระยิบระยับ เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใคร
בפריז. עכשיו הכל שלך
จากนั้นใช้แปรงปัดกากเพชรส่วนเกินออก เพียงเท่านี้ ก็จะได้เส้นอายไลเนอร์ที่มีประกายเพชรระยิบระยับแบบลูกคุณหนูไม่ซ้ำใครละค่ะ มาไวไปไวแบบความสวยติดจรวด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้คลิกไลค์ที่เพจ ฝากด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน